บรรยากาศแบบอังกฤษผสมสกอตแลนด์นะครับ จะได้เสียงปี่สกอตแลนด์อยู่ด้านหน้านะครับ
Jaka?
และนี่ก็คือลอนดอนอายนะครับ หลังจากที่เราเห็นอยู่ไกลๆวันนี้มาข้างล่างเลยครับ แต่ละแคปซูลก็10 กว่าคนขึ้นไปนะครับ นี่แหละครับ แต่ละแคปซูลมันก็หมุนของมันช้าๆอยู่แบบนี้ครับ ดูกันใกล้ๆเลยนะครับ นี่คือทางขึ้น ชิงช้าสวรรค์ ยักษ์10 คน 20 คนนะครับ ต่อแคปซูล ค่าขึ้นก็ประมาณ10 12 ปอนด์ คนขึ้นกันเยอะนะครับ สังเกตดูการเข้าแถวของเขาเนี่ย วันหนึ่งวันหนึ่งนี่ฟันเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวจะกลับไปทำที่เมืองไทยมั่งนะครับ นี่คือคิวคนเข้าแถว รอขึ้นลอนดอนไอนะครับ เสร็จแล้วก็ลงมาด้านนี้ วันนี้วันพฤหัสนะครับ ไม่ใช่วันหยุดอะไรแต่คน เข้าแถวหลายร้อยคนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของเมืองลอนดอนอีกอย่างหนึ่งนะครับ สัญลักษณ์สมัยใหม่ หลายร้อยคนนะครับทยอยขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆรอบเดียวนะครับไม่ใช่สองรอบ ถ้าสังเกตดูว่าตัวชิงช้าตัวเนี้ยจะหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นอีกตึกหนึ่งของอังกฤษเก่านะครับไม่รู้อะไรเหมือนกัน เดินไปดูข้างใน เซนต์พอลส์คาสิโดนะครับ สวยมากเลยนะครับ นี่คือเซนต์พอลส์คาสิโดนะครับ ถ้าเข้าไปดู10 ปอนด์11 ปอนด์แล้วแต่เวลา สังเกตดูจะมีนักท่องเที่ยวให้ขึ้นไปด้วยนะครับ ข้างบนนั่นนะครับ เซนต์พอลคาสิโดนะครับ นักดนตรีข้างถนนนะครับ ก็จะเล่นกีตาร์สไตล์แปลกๆ ที่เห็นไกลๆน่าจะเป็นลอนดอนบริดจ์นะครับ ไกลพอสมควรนะครับ ผมยืนอยู่บนสะพานที่เหมือนกับ บันไดเลื่อนนะครับสังเกตดูจากพื้น แต่วันนี้ไม่ได้เลื่อนนะไม่รู้เขามีเวลาเลื่อนตอนไหนคือเลื่อนข้ามแม่น้ำเทมส์นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับ ที่เห็นก็จะเป็นเซนต์พอลส์คาสิโนนะครับ
On n'a pas.